สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับหัวข้อความหวานสุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 22 ถึง 24 นะครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ปัญญาเป็นน้ำพุแห่งชีวิตแก่ผู้เป็นเจ้าของ แต่ความโง่เป็นการลงโทษแก่คนโง่ ใจของคนมีปัญญาทำให้วาจาของเขาสุขุม และเพิ่มอำนาจการสั่งสอนแก่ปากของเขา ถ้อยคำแช่มชื่นเป็นเหมือนรวงผึ้ง เป็นความหวานแก่วิญญาณจิต และเป็นพลานามัยแก่ร่างกาย ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราสอนเราผ่านพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ เมื่อวานนี้เราพูดกันถึงเรื่องของสุขุมใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเน้นเรื่องถ้อยคำหวาน แล้วก็ มันมีข้อหนึ่งมาคั่นครับ นะครับ เสร็จแล้วก็พูดถึงความหวานไปอีก2ข้อแล้ว ก็เลยคิดถึงแม่ เราจริงๆน่าจะรวบมันเข้ามาใช่ไหมครับ เพราะว่ามันหนุนใจมันเป็นข้อความคล้ายๆกันเลยก็คือว่าใจของคนมีปัญญาทำให้วาจาเขาสุขุมใช่ไหมครับ มีปัญญาสุขุมเนี่ยเพิ่มอำนาจการสั่งสอนอีกแล้วครับใช่ไหมครับ แก่ปากของเขา แล้วก็ถ้อยคำแช่มชื่นเป็นเหมือนรวงผึ้ง เป็นความหวานแก่วิญญาณจิต และเป็นพลานามัยแก่ร่างกายนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เฝ้าเดี่ยวเมื่อวานนี้ กลับไปฟังนะครับ จะได้รู้ว่าอ๋อคำพูดอ่อนหวาน มันเพิ่มอำนาจให้กับการสั่งสอนครับ แล้ววันนี้พระคัมภีร์ก็หนุนใจเราเพิ่มมากกว่านั้นนะครับ ก็คือให้เรารู้ว่าสิ่งที่เมื่อวานเนี่ยเรามาถูกทางแล้วก็คือว่าคนมีปัญญาก็คำพูดเขาเป็นไงครับ จะสุขุมเพิ่มอำนาจการสั่งสอนครับ ด้วยการใช้ถ้อยคำแช่มชื่นเป็นเหมือนรวงผึ้งนะครับ แล้วก็เป็นความหวานแก่วิญญาณจิตนะครับ เลยคิดถึงเพลงหวานเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่ร้องแล้วนะครับ เพราะว่าเพลงหวานๆเนี่ยมันฟังแล้วมันชุ่มชื่นใจนะครับ โอเคครับ วันนี้เรา ดูสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราด้วยกันนะครับ เรื่องความหวานเรื่องสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนย้ำเราอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากให้เราสังเกตข้อนี้ดีๆ ข้อ 22 นะครับ ปัญญา เป็นน้ำพุแห่งชีวิตแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของ และความโง่เป็นการลงโทษแก่คนโง่นะครับ ถ้าสมมุติว่าความหวาน ถ้อยคำแช่มชื่นเนี่ย เหมือนรวงผึ้งเนี่ยมันเป็นเหมือนรางวัล และการลงโทษนะครับ การลงโทษคืออะไร วันนี้พระคัมภีร์บอกงี้ครับว่า ความโง่ เป็นการลงโทษแก่คนโง่นะครับ เราดูอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า อันนี้สุขุมมองการไกลแล้วนะครับ สุขุมรอบคอบครับ ความสุขุมรอบคอบเป็นน้ำพุแห่งชีวิตสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับ แต่ความโง่เขลานำโทษทัณฑ์ มาให้คนโง่ เราเห็นรางวัลใช่ไหมครับเราชอบคิดถึงการลงโทษ สำหรับพระเจ้าแล้วเนี่ยครับพระคัมภีร์พระเจ้าบอกอย่างนี้ครับว่าสำหรับคนโง่ไม่ต้องไปลงโทษเขาอีกแล้วครับ เพราะว่าความโง่เขลาก็นำโทษมาให้กับเขาแล้วครับ แค่เขาโง่เนี่ยเขาก็ลงโทษอยู่แล้วถูกลงโทษอยู่แล้วนะครับ นั้นขอพระเจ้าช่วยเราครับเราเองไม่จำเป็นต้องไปลงโทษคนที่ทำผิดพลาดนะครับคนที่โง่เขลานะครับคนที่ไม่มีปัญญาของพระเจ้านะครับ การลงโทษนั้นมาจากพระเจ้าเองครับความโง่เขาจะนำโทษมาสู่เขาเอง หรือจะใช้ภาษาที่เราเห็นใน 2011 ก็คือว่า คน โง่ความโง่เป็นการลงโทษเขาเองอยู่แล้วครับไม่ต้องไปช่วยเขาลงโทษนะครับ ในทางกลับกันนะครับเราเองเป็นคนที่มีปัญญาของพระเจ้าใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเองทิ้งปัญญาพระเจ้าไปเลือกความโง่เราก็ลงโทษตัวเราเองครับเราไม่ได้รับชีวิตนิรันดร์และเราเองก็คนโง่ก็จะแสดงความโง่ออกมานะครับพูดสิ่งที่โง่ออกมาครับ คำนี้เป็นคำที่ สำหรับผมมันไม่ค่อยสุภาพนะเราจะเรียกว่าเขาไม่ฉลาดแต่ว่าคำว่าโง่มันรู้สึกรุนแรงไปหน่อยนะครับ แต่ว่าพระคัมภีร์ก็ใช้คำนี้นะครับแล้วก็ ใช้แรงๆด้วยนะครับที่จะบอกว่าความโง่เขลานำโทษทัณฑ์มาให้คนโง่นะครับ มีบางเหตุการณ์นะครับที่เราเอง หาเรื่อง ใส่ตัวครับ แสดงความ ไม่ฉลาดออกไป ทำให้เกิด ผลเสียกับตัวเรานะครับ นี่เป็นกรณีที่พระคัมภีร์แนะนำไว้ดีมากเลยนะครับว่าคนโง่นิ่งเสียก็ถือว่าฉลาดแล้วครับ พูดมากก็นำการทรยศมาถึงกับตัวเองนะครับผมเชื่อว่าพระคัมภีร์หลายๆตอนก็สอนเราเรื่องนี้นะครับแต่วันนี้เราลองคิดดูนะครับว่าโอ้ถ้อยคำหวานครับดีมากให้รางวัลให้ความแช่มชื่นนะครับแล้วก็ยังบอกว่าเป็นยานะครับเป็นยา ครับวาจาอ่อนโยนเป็นเหมือนน้ำผึ้งหวานชื่นแก่จิตวิญญาณและเป็นยารักษาชีวิตนะครับในฉบับ 2011 เขาใช้คำว่า เขาใช้คำว่า ปัญญานะครับเพิ่มอำนาจการสั่งสอนใช่ไหมครับความหวานจิตวิญญาณโอเคนะครับก็คือว่ามันก็ยังคงย้ำให้เราเห็นถึงว่า คนที่ เลือก พระเจ้านะครับเชื่อฟังพระเจ้า พูดจาอ่อนหวานออกไปจากชีวิตนะครับ ถ้าไปเจอคนโง่ครับเขาไม่รับเขาไม่ฟังนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะครับเพราะว่าเขาก็ลงโทษถูกความโง่นั้นลงโทษแล้วนะครับ ในทางกลับกันถ้าตัวเราเองเป็นคนนั้นนะครับคนที่ไม่ยอมรับปัญญาจากพระเจ้าไม่รับการสั่งสอน เราก็ลงโทษตัวเราเองครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับวันนี้ดูเหมือนว่า เราเองจะ ไม่ขาดสิ่งใดนะครับเอาความหวานเข้ามานะครับแล้วก็คิดถึงเรื่องของ การลงโทษคนอื่นการที่เราจะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมัน เดี๋ยวต้องไปจัดการเขาต้องไปสอนเขาซะหน่อยนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับหวานเข้าไว้ก่อนครับถ้อยคำนะครับ แล้วก็ พระเจ้าจะเติมส่วนเหล่านั้นเองแล้วเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้านะครับเราไม่แสดงความโง่ไปเราก็ไม่ถูกลงโทษครับเราไม่ถูกลงโทษเขาคนที่ ในความรู้สึกเราว่าเขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องความโง่ เดี๋ยวพระเจ้าสอนเขานะครับมันลงโทษตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับความโง่เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครปรารถนาอยากจะเห็นคนอื่น ผิดพลาดหรือทำความโง่ออกมานะครับ หลายครั้งเรา จะเตือนคนเนี่ยต้องอาศัยความหวานนะครับ ความแช่มชื่น ให้กำลังใจใช่ไหมครับแต่ในขณะเดียวกันคำพูดที่มัน ไม่หวานไม่เหมือนคำพูดแรงๆมันจะเป็นคำพูดที่ลักษณะไม่ฉลาดนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะอธิษฐานแทน อธิษฐานเพื่อคนอื่นครับขอพระเจ้าเติมความหวานให้ฉันให้ฉันพูดหวานๆให้ฉันเป็นคนที่ ไม่ใช่หลอกลวงนะแต่ว่าพูดนึกคำพูดที่มันดีหน่อยนึงครับไม่พูดอะไรออกไปรุนแรงแล้วก็ เหมือนจะไปลงโทษเขาครับแต่ว่าพระคัมภีร์วันนี้บอกมันจะลงโทษตัวเราเองนะครับถ้าเราพูดสิ่งที่ไม่ฉลาดออกไปนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับ ได้ข้อคิดเยอะนะครับได้ข้อคิดเยอะหลายอย่างเลยนะครับเราลองมาประมวลดูว่าพระเจ้ากำลังพูดอะไรกับเรากันแน่นะครับ อย่างที่เมื่อวานบอกนะครับไม่ต้องคิดถึงคนอื่นนะครับวันนี้มันพระคัมภีร์พูดกับเราอะครับแล้วเตือนเราด้วยเรื่องอย่างโง่ครับ ให้เรามาระวัง นะครับ เราลองสงบใจแล้วคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราด้วยกันนะครับ อาจจะมีบางอย่างนะครับที่พระเจ้าเตือนเราเรื่องคำพูดเรื่องการสอนเรื่องของชีวิตของเรานะครับ แล้วก็ เมื่อเราหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงได้ เป็นการนำปัญญา นำพระเจ้าไปสู่คนอื่น เราอยากเป็นคนที่พระเจ้าใช้ได้พระเจ้าขอใช้เราขอช่วยเราอะไรที่เป็นจุดอ่อนเราขอพระเจ้าทรงแก้ไขจุดเหล่านั้น และพระเจ้าให้เราเองที่จะเชื่อฟังพระวจนะพระองค์ และหลายๆครั้งเรารู้ว่าพระวจนะพระเจ้าสอนเราคนเดียวพระเจ้าสอนเราก่อนที่จะไปสอนคนอื่นได้ ให้เราเข้าใจสิ่งนี้ว่าพระเจ้ากำลังพูดอะไรกำลังทำอะไรกับชีวิตของเรา และเรากลับใจใหม่เราเสียใจเราสารภาพเราขอการ เปลี่ยนแปลงมาถึงชีวิตของเรา เพื่อเราจะเป็นคนที่ใช้การได้เราจะอธิษฐานขอความหวานขอวาจาแช่มชื่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ